ในวันที่เธอเลิกไป ไม่เคยจะมีวี่แวว ใจก็เจ็บอยู่แล้วที่เธอไปกับใครคนนั้น ทำไมต้องพาเขามา ให้เจอกับฉัน เธอยังทำอย่างนั้นเหมือนยิ่งเหยียบย่ำและซ้ำเติม สงสารกันหน่อยได้ไหม ใจมันรับอีกไม่ไหว เมื่อจะมีรักใหม่ ทำไมต้องพามาเจอ สงสารกันหน่อยได้ไหม สงสารฉันบ้างสิเธอ โปรดอย่ามาให้เจอ ยามเธอมีคู่เคียงคนใหม่